สวัสดีครับ ผมจะมาสอนวิธีการเซตกราฟและก็การเพิ่ม indicator เบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับผม เมื่อเราล็อกอินเข้ามาในโปรแกรม Exness แล้วนะครับผม ให้เราเลือกที่คู่เงินนะครับ แล้วก็ลากมาพื้นที่ว่าง หลังจากนั้นเราจะตั้งค่ากราฟให้เพื่อให้ดูสบายตานะครับผม ก็คือเป็นพื้นสีขาวเราคลิกขวาครับ มาที่ Property นะครับผม ตรง Color นะครับ ให้เราตรงนี้ให้เราเลือกเป็น Black and White ครับ แล้วก็ตรง Common นะครับ ให้เราติ๊กคำว่า Show O H L C ออกนะครับผม แล้วก็ Show Grid ออกนะครับผม หลังจากนั้นเรามาที่ Candlestick นะครับผม เพื่อที่จะได้กราฟเป็นแท่งเทียน แล้วก็มาที่ Chart Shift นะครับผม หลังจากนั้นก็มาที่ Zoom In นะครับ เพื่อให้กราฟดูได้ง่ายขึ้น ก็เสร็จการเรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะมาเพิ่มในส่วนของ Indicator นะครับ Indicator เบื้องต้นนะครับผม ที่เราจะเพิ่มเข้าไป ก็จะมีพวก EMA นะครับผม EMA เพื่อนๆจะใส่ period 50 วันก็ได้นะครับ 25 วันก็ได้นะครับ แล้วแต่ ถ้าเราต้องการเพิ่ม Indicator อื่นๆนะครับผมเข้าไปอย่างเช่น ตัวนี้นะครับผมให้เรากดโอเคเราก็จะได้ indicator เบื้องต้นสำหรับในการเทรด Forex แล้วนะครับผมเสริมนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเทรดคู่เงินอื่นนะครับผมอย่างเช่น EU คู่เงินนี้นะครับผมในกรณีที่เราต้องการจะเปลี่ยนคู่เงินเราก็แค่ลากมาใส่กราฟเราก็จะได้คู่เงินแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ